ในนามของจังหวัดเชียงราย พี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย มีความยินดีที่จะเชิญชวนให้ นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมและสัมผัสกับบรรยากาศของจังหวัดเชียงราย ในช่วงฤดูหนาวนี้ งานไม้ดอกของเราในปีนี้ก็เตรียมพร้อมในการที่จะรองรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เราได้ทำพิธีเปิดเนี่ยโดยการใช้ขบวนเรือบุพชาติ โดยการที่เราเน้นนะคะความสำคัญของแม่น้ำกกนะซึ่งเป็นแม่น้ำหลักสำคัญของจังหวัดเชียงราย กับการจัดนะคะขบวนเรือบุพชาติครั้งแรกของจังหวัดเชียงราย เราจะมีขบวนเรือซึ่งเป็นขบวนเรือประจำของแต่ละชาตินะคะรวมสิบชาติ เพื่อที่จะให้ขบวนเรือบุพชาติของเราเนี่ยเป็นขบวนเรือที่ยิ่งใหญ่นะคะ นอกจากนั้นก็ อยากที่จะให้ท่านเนี่ยได้สัมผัสนะคะกับตลาดน้ำอาเซียนนะคะซึ่งเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของจังหวัดเชียงรายนะคะที่จัดเป็นครั้งแรก ให้เหมือนว่าเป็น แห่งแรกของประเทศไทยก็ได้นะคะซึ่งเป็นตลาดน้ำอาเซียน ซึ่งเราจะรวมศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ อาหารนะคะของทั้งสิบชาติอยู่ในตลาดน้ำอาเซียนแห่งนี้นะคะ